คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ในเวลาใดที่ได้ทำบุญ ควรที่จะได้ใช้คำพูดคำอธิษฐานให้ถูกต้อง เพื่อที่จะให้บังเกิดประโยชน์สุขอย่างสูงสุดในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในวิถีของชาวพุทธเรานั้น เรื่องของการทำบุญตามวาระตามโอกาสในประเพณีต่างๆ ก็เชื่อว่าก็คงจะเป็นที่คุ้นเคยกันอย่างดีสำหรับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน แต่ทว่าเพื่อที่จะให้บังเกิดความสุข เพื่อจะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั้น ในเวลาที่เราได้มีโอกาสไปทำบุญ ก็ควรจะต้องมีคำอธิษฐานที่ถูกต้อง เพื่อที่จะให้บุญที่เราได้ทำนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขครับ และก็ต้องมาขอกล่าวถึงนิยามของคำว่าบุญกันก่อนนะครับ และหากว่าเราจะกล่าวถึงบุญให้มีความเข้าใจกันง่ายๆ บุญก็หมายถึงการชำระหรือการล้างจิตล้างใจให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ให้จิตใจของเรานั้นมีความสว่าง มีความชื่นบานบังเกิดขึ้น และไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทั้งในงานมงคลหรือจะเป็นงานอวมงคล ถ้าอยากจะทำให้ถูกต้องและจะได้ผลดี หรือหากเราอยากที่จะได้บุญมากๆนั้น ก็ควรจะเป็นเรื่องของการทำจิตทำใจให้มีความบริสุทธิ์ ให้มีความสะอาด ไม่ใช่ทำด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความหลง และในประเทศไทยของเราที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธนี้ ก็มีจุดเด่นและก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ที่เป็นศาสนสถานทางศาสนาที่มีผู้คนสนใจกันเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนพี่น้องชาวพุทธเรานิยมกันนั้น ก็คือเมื่อเราได้เข้าวัดไปทำบุญแล้ว ก็มักที่จะมีการขอพร การขอพรหรือการอธิษฐานเพื่อให้ชีวิตมีแต่สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการขอในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น การทำบุญและการขอพรนั้น ถ้าจะถามว่าแล้วเราควรจะต้องอธิษฐานแบบไหน อย่างใด ถึงจะชื่อได้ว่าเป็นการดีกับเรามากที่สุด หรือจะส่งผลที่ดีและประโยชน์อย่างสูงสุดกับชีวิตของเรา ผมก็ขอมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังนำเอาไปพิจารณากัน ดังนี้ครับ กล่าวถึงคำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญนั้น ท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกัน แล้วท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการอธิษฐานแบบไหนถึงจะส่งผลดีกับตัวเรา ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ คำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญหลังจากได้ทำบุญเสร็จ การขอบุญจากธรรมทาน สังฆทาน วิหารทานนี้ จงได้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรและผู้ปกปักรักษาดูแลช่วยเหลือข้าพเจ้า กระทั่งครอบครัว ที่มีมาถึงตัวในทุกภพทุกภูมิ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานทั้งในชาติปัจจุบัน หรือเพื่อเกื้อหนุนเป็นพลวะปัจจัยในอนาคตการเบื้องหน้า และหากว่าไม่ถึงเพียงใด ขอคำว่าไม่มี คำว่าไม่รู้ในสิ่งที่ดีที่งาม ในธรรมอันประเสริฐนี้จงอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเกิดในภพใด ชาติใด ภูมิใด เมื่อข้าพเจ้า ได้มีโอกาสที่ได้มาซึ่งอัตภาพของความเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็ขอให้ได้เกิดในภพภูมิเขตประเทศที่มีพระพุทธศาสนาที่ประดิษฐานอย่างมั่นคง และขอจงได้ศึกษาพระธรรมได้อย่างเข้าใจเข้าถึงอย่างท่องแท้ลึกซึ้งตลอด จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานด้วยเทอญ ขอท่านพญายมราชจงมาเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ในโอกาสนี้ด้วยเทอญ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่มีความสนใจในคำอธิษฐานในเวลาที่ได้ทำบุญที่ผมได้กล่าวมาแล้วนี้ คำอธิษฐานนี้นั้นก็จะมีการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ อย่างไรก็ดีผมก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็ขออนุญาตเรียนกันไว้ให้ทราบอีกครั้งนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และโอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอในอีกสักหนึ่งหัวข้อ เพื่อที่จะให้บังเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและครบถ้วน ผมก็ขอนำเอาหัวข้อที่เกี่ยวกับอานิสงส์ของการแผ่เมตตา ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้ ก็ขอมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง อานิสงส์ของการแผ่เมตตา การสวดมนต์ อันเป็นที่รักใคร่ เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดา และดวงจิตดวงวิญญาณทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการทำบุญ เรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนี้ แม้ว่าเราอาจจะทำเพียงระยะเวลาสั้นๆ หรือเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ตามแต่จังหวะโอกาสที่พึงอำนวยนั้น ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะมองข้าม ไม่ควรจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อย ถ้าหากว่าเราได้ทำอย่างบ่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ทำในทุกๆวัน สละเวลาสักห้านาที สิบนาที แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ ที่ทำให้จิตใจของเรานั้นได้พบกับความสงบ ได้บังเกิดความผ่องใสเบิกบานขึ้นในจิตในใจ ทำบ่อยเข้า นานเข้า จนเคยชินแล้ว จนกระทั่งเป็นอุปนิสัยติดตัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะสามารถช่วยลดวิบากกรรม จากที่หนักก็จะเป็นเบา และก็นับเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้นได้ โดยที่ในแต่ละวันนั้นเราก็จะต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ทำให้ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย เมื่อกลับถึงบ้านเราก็ต่างต้องการเวลาพักผ่อน อยากที่จะนอนหลับให้สบาย เพื่อที่จะลืมเรื่องราวที่มันร้ายๆ เรื่องราวที่มันแย่ๆ กับการที่เราทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้มีความผ่องใสสงบก่อนที่เราจะนอนนั้น ก็ยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมาในแต่ละวันนี้ให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก ก็เมื่อเรามีสมาธิ มีจิตใจที่เย็นลง ก็จะทำให้เรานอนหลับสบาย เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะได้พบกับความรู้สึกสดชื่น มีกำลังใจ กำลังกายที่พร้อม ที่จะไปต่อสู้กับเรื่องของการงาน หรือเรื่องของการเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขครับ และหากท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะทดลอง อยากที่จะสัมผัสกับประสบการณ์ที่ว่านี้ ผมก็ขอมาแนะนำ ขออนุญาตนำเอาบทสวดแผ่เมตตา ที่ก็ไม่สุดวิสัยที่ท่านผู้ฟังแต่ละท่านไม่สามารถจะทำได้ ก็เพราะเป็นบทสวดที่ง่าย สั้น และหากว่าท่านผู้ฟังได้นำเอาไปใช้ ในการกล่าวก่อนนอนในแต่ละวัน ท่านก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างแน่นอนครับ บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง ก็มีกล่าวดังนี้ครับ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศลแบบย่อ อิทังเม มาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้า จงมีความสุข อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ ครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทัง สัพพเทวตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงได้มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ และนี่แหละครับ ก็เป็นเพียงแค่บทง่ายๆ สั้นๆ กระชับ ที่เราก็สามารถจะทำได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสุดวิสัยอะไร และก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าเรื่องของการสวดมนต์นั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ ก็เพราะว่ามีความสะดวกสบายมีความหลากหลายที่สามารถเลือกได้ ในทุกๆเพศและทุกๆวัย และก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เฉพาะสำหรับคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่หลายๆท่านได้เคยได้ยินและก็เคยเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ ทั้งที่เป็นบทพรรณนาสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ตลอดจนพระสูตรคำสอนต่างๆนั้น ก็มีการเผยแพร่ออกมาอย่างมากมายในรูปแบบต่างๆที่ก็มีให้เห็นและก็ได้ยินกันจนเคยชินอย่างมากมายแล้ว จนกระทั่งในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องของการสวดมนต์ก็ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเด็กหรือวัยรุ่น ที่ก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องของการสวดมนต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนโดยบทสวดตามปกติ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่คิดกำลังจะเริ่มสวดมนต์ แต่ก็ยังคงมีความลังเลอยู่ ก็ต้องขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบกันเลยครับว่า นอกจากการที่จะได้สติได้จิตใจที่สงบสุขมาแล้ว นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของอานิสงส์ที่เราจะได้จากการสวดมนต์ หรือผลที่จะได้จากการสวดมนต์การแผ่เมตตาก็มีด้วยกันมากมายหลายประการ จะมีอะไรกันบ้างนั้นผมก็ขอหยิบยกเอามาบางส่วน เฉพาะอานิสงส์จากการสวดมนต์และการแผ่เมตตานี้ ก็มีด้วยกันมากมายหลายประการเหลือขนานับ ก็ขอยกมาให้ทราบด้วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง การสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาก็จะเป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ ทั้งที่เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ ตลอดถึงการสรรเสริญคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็เพราะว่าบทสวดพุทธมนต์นั้นก็มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก และก็ได้มีการท่องจำสืบต่อกันมาทั้งแบบมุขปาฐะ จนถึงมีการได้จดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิตของท่านนั้นก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งก็เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ ถวายเป็นพุทธบูชาบูชาพระพุทธเจ้าก็ย่อมจะได้บุญและกุศลอย่างแรงกล้าครับ อานิสงส์ที่จะได้รับในประการที่สองก็คือจะเกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้น ทางการแพทย์สมัยใหม่ก็ได้รับรองแล้วว่าการสวดมนต์นั้นก็จะทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตในใจส่งผลต่อร่างกายโดยตรง ให้หลั่งสารแห่งความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรงใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ที่ท่านทราบถึงเคล็ดลับสำคัญนี้ก็ให้สังเกตว่าท่านก็มักจะมีอายุที่ยืนมากและบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านที่อยู่ในศีลในธรรมท่านที่สวดมนต์เป็นประจำก็ขอให้ลองสังเกตดูว่า ก็มักที่จะเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวก็ไม่เหมือนกับคนในปัจจุบันที่ได้ห่างเหินการสวดมนต์มาก ก็จึงทำให้มีค่าเฉลี่ยอายุที่สั้นลงครับ ผลที่จะได้รับอันเป็นอานิสงส์จากการแผ่เมตตาการสวดมนต์ในประการที่สาม ก็เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่งที่จะทำให้สมาธิจิตใจ ได้มีความแจ่มใสเบิกบาน การสวดมนต์ก็เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่ง เมื่อจิตมีสมาธิก็ย่อมจะมีความแจ่มใส มีกำลัง จะคิดอ่านแก้ไขปัญหาอะไรก็จะทำได้ง่ายขึ้น ก็เพราะว่ามีสติกำกับอยู่ครับ ประการที่สี่ จะเป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดาและดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง แม้ผู้ใดไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพ เทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเขาได้ยินบทสวดนั้น ก็จะได้พบกับความเย็นสบาย ได้คลายความทุกข์ เหล่ากายทิพย์ ดวงจิตดวงวิญญาณ อภิสมานกายเหล่านี้ ก็จึงได้มีความนิยมชมชอบ ผู้ที่หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา หมั่นกระทำจิตของตนให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใสชื่นบานอยู่เป็นนิจ และเมื่อพวกท่านเหล่านั้นได้ยิน ก็จะมาช่วยกันปกป้อง ปกปักรักษาคนที่สวดครับ ประการที่ห้า เกิดบุญจากการแผ่เมตตา ก็เมื่อเราได้สวดมนต์เสร็จสิ้น ก็จะมีการแผ่เมตตาแก่ตนเอง และก็เหล่าสรรพสัตว์ ก็ย่อมที่จะทำให้เกิดอานิสงส์ผลบุญที่มากเท่าทวีขึ้นครับ ประการที่หก จะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่มักสวดมนต์เป็นประจำ ก็ย่อมจะได้รับพร ได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ก็เพราะเป็นผู้ที่สร้างกรรมดีจากการได้สวดมนต์และการแผ่เมตตา ก็เพราะการสวดมนต์การแผ่เมตตานี้ ก็เป็นการตั้งความปรารถนาไว้ในใจของตน ให้มีความปรารถนาที่ดีต่อทุกๆคน ต่อสรรพสัตว์ทุกผู้ตัวคน และก็เพื่อทำจิตใจของตนนั้นให้มีความสงบ ให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส เหล่าเทพพยดาเจ้าทั้งปวง เขาก็จึงได้อนุโมทนา และก็จะคอยอวยชัยให้พรอยู่เป็นนิจครับ ประการที่เจ็ด สร้างเสริมสิริมงคลต่อตนเอง และครอบครัว ปัดเป่าภัยพิบัติ โรคร้าย ก็เพราะว่าทุกบทสวดที่เป็นพระสูตรต่างๆนั้น ก็มาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มาจากคำสั่งสอน จากคุณของพระรัตนตรัย ที่มีอานุภาพประเสริฐสุด ก็จึงมีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลนั้นให้ได้ออกไปจากชีวิต และก็สร้างเสริมสิริมงคลให้กับคนที่สวด ยิ่งสวดมากก็จะยิ่งมีสิริมงคลมากขึ้น ทำอะไรก็จะสำเร็จโดยง่ายครับ ประการที่แปด เป็นการสามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่น ที่เขากำลังประสบอยู่กับความเดือดร้อนได้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้นก็สามารถจะแผ่บุญกุศลไปช่วยผู้อื่น ผู้ที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง และถ้ายิ่งเป็นสายเลือดเดียวกัน เครือญาติกัน ก็จะยิ่งไปเกื้อหนุนกันได้เร็วขึ้น ก็เพราะว่ามีทั้งบุญและก็กรรมที่ผูกพันกันมา อานิสงส์ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น เชื่อว่าก็คงจะพอที่จะทำให้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้มีความเข้าใจในเรื่องของอานิสงส์หรือประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการสวดมนต์ การไหว้พระ การนั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตาเป็นอย่างดี อย่างไรก็ดี ก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังกันอย่างนี้นะครับ ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ทว่าความจริงแล้วนั้นก็ยังมีอานิสงส์ที่จะได้รับทั้งในทางอ้อมและทางลึกอีกมากมายกว่านี้นักแต่ก็เป็นเรื่องของปัจจัตตัง หรือก็เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนนั่นแหละครับ ก็ต้องขอเรียนโปรดให้ได้ทราบไว้เสมอว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ก็จะต้องปฏิบัติเองก็จึงจะถึงเองและก็เห็นจริงเองครับ ประการที่เก้าก็เป็นอานิสงส์ที่เป็นพื้นฐานในเชิงของสมถะ ในขั้นอุปจาระ ให้ส่งไปสู่ก่อนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในชั้นสูงๆต่อไปครับ และก็ขออนุญาตแนะนำอีกสักเล็กน้อย สำหรับท่านที่มีความคิดริเริ่ม อยากที่จะหันมาสวดมนต์ไหว้พระ ว่าก่อนที่จะเริ่มการสวดมนต์ก่อนนอนนั้นเราก็จะต้องทำสมาธิและก็มีจิตใจที่มั่นคงแน่วแน่ จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ไม่เอาใจไปตามสิ่งรบกวนรอบข้าง หรือถ้าหากใครไม่สามารถจะทำได้ก็อาจจะลองสวดมนต์ช้าๆสวดมนต์เป็นจังหวะ และก็ให้ระลึกถึงองค์ของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ หากการปฏิบัติสำเร็จและเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะส่งผลดีต่อตัวเราเป็นอย่างมากในทุกด้าน และก็จะเกิดเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดแก่ตัวเราเองครับ ก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สูงสุดคืนสู่สามัญสัจธรรมของชีวิต ท่านผู้ฟังครับ กล่าวได้ว่าชีวิตของเราท่านทั้งหลายนี้เมื่อเราได้เกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับกิเลสตัณหาความอยากได้ความอยากมี ที่ไม่มีจุดพอไม่มีที่สิ้นสุด บางช่วงชีวิตของเรานั้นเราก็อาจจะคิดว่า ในตอนนี้เราก็ได้พึงพอใจแล้วแต่ทว่าเอาเข้าจริงๆเราก็ยังไม่รู้จักคำว่าพออยู่นั่นเองครับ ก็ว่ากันว่าช่วงเวลาที่เรารุ่งเรืองมั่นคงเติบโต ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เรามีความเลิงหลงระเริงหรือที่เรียกว่าลืมตัวลืมตนเป็นที่สุด ช่วงเวลานั้นล่ะครับที่กิเลสตัณหามันจะสามารถครอบงำเราจนหน้ามืดตามัว ในส่วนของช่วงเวลาที่เราตกต่ำที่สุดอับจนหนทางอย่างที่สุดนั้น ก็มักจะเป็นช่วงเวลาของใครหลายคนเป็นช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสเรียกสติของเราให้กลับคืนมา เชื่อกันไหมครับว่าหลายคนที่ล้มลุกคลุกคลานมานับครั้งไม่ถ้วน กับในส่วนของบางคนที่อาจจะล้มไม่มากครั้งนักแต่ทว่าล้มแต่ละครั้งหนักหนาสาหัสเหลือเกิน จริงๆแล้วนั้นความสำคัญของปัญหา มันก็ไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการล้มหรอกครับ ก็เพราะว่าคนเราทุกคนนี้ก็ต่างต้องเคยล้มกันมาแล้วทั้งนั้น ใครบ้างที่จะไม่เคยพลาด แต่ก็อยู่ที่ว่าใครจะลุกขึ้นมาเร็วกว่ากันก็เท่านั้นเอง คนที่เขาประสบกับความสำเร็จ เมื่อเขาล้มเขาก็มักจะลุกขึ้นเร็วเสมอ ก็ไม่อยู่กับความล้มเหลวนานจนเกินไป ในขณะเดียวกันกับคนที่พ่ายแพ้ คนที่ยังไม่ประสบกับความสำเร็จ ในเวลาที่ล้ม เขาก็จะนอนจมกับความล้มเหลวอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผล เพราะว่ามัวแต่ผิดหวัง เสียใจ รับไม่ได้ หรือเป็นเพราะไม่มีแรง แต่ก็มีสัจธรรมแห่งชีวิตอยู่ข้อหนึ่งครับ ที่ว่าสูงสุดกลับคืนสู่สามัญ ซึ่งก็หมายความว่าไม่ว่าเราจะต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ หรือการประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงชีวิตนี้ หากว่าเราสามารถจะมองเห็นความเป็นจริง สัจธรรมความจริง ว่าทุกๆสรรพสิ่งนั้น มันก็ได้ดำเนินไปตามแบบของสามัญลักษณะ ตามรูปแบบของกฎไตรลักษณ์ ที่เมื่อเกิดขึ้นก็จะมีการตั้งอยู่ และก็จะดับไปในที่สุดครับ และหากว่าเราได้เห็นถึงตรงนี้แล้ว สุดท้ายแล้วนั้น เราก็อาจไม่ได้ต้องการอะไรเลย ไม่ว่าเราจะอยากปีนป่ายให้ไปยังจุดสูงสุดแค่ไหน ทั้งในเรื่องของการเรียน การงาน ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง สุดท้ายแล้วนั้น มนุษย์อย่างเราๆนี้ ก็ต้องการแค่ชีวิตที่มีความเป็นปกติสุข ชีวิตที่มีความเรียบง่าย มีความสงบสุขอย่างแท้จริง แต่ทว่าก็เพียงแต่เราจะคิดได้ในช่วงเวลาไหน และวันใดในชีวิตของเราก็เท่านั้นเองครับ ก็ขอสรุปให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ว่าบางทีนั้นเราก็อาจจะต้องการแค่เพียงที่นอน ที่มันนุ่มสักหน่อย พอให้ได้นอนหลับสบาย ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ เตียงโต อาหารการกินที่ใช้ได้ ไม่ใช่อาหารแพงๆ รถยนต์คันเล็กๆ สักคัน ไม่ใช่รถคันหรู คันใหญ่โตอะไรมากมาย ต้องการเวลาให้เราได้ทำอะไรที่อยากจะทำ ให้ได้อยู่กับคนที่เรารัก และคนที่รักเรา ไม่ใช่การทำงานอย่างบ้าระห่ำจนไม่เคยสนใจคนรอบข้าง หรือสิ่งใกล้ตัวเลย แค่นี้แหละครับ ก็อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับเรา สำหรับคำตอบของชีวิตเราที่เราหามานาน ไอ้ที่เราดิ้นรนขวนขวาย กระเสือกกระสนกันมานานนี้ ท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องกลับมาตายรัง สุดท้ายแล้วนั้นก็กลายเป็นว่าเป้าหมายสูงสุดก็คือการกลับมาสู่ความต้องการสามัญแบบเรียบง่าย มันก็เพียงเท่านี้แหละครับ ชีวิตของคนเรา และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดในวันนี้ ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟัง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ให้ได้สามารถนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสม ต่อแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ